โจรสลัดที่ต้องออกทะเลเป็นเดือนๆ โดยที่ไม่มีตู้เย็น ไม่มีร้านค้า ไม่มีของสด และคำถามที่ตามมาคือพวกเขาจะกินอะไรกัน และวันนี้ผมจะพาไปดูว่าอาหารของโจรสลัดมีอะไรบ้าง กินยังไง และทำไมบางครั้งมันถึงเป็นศัตรูที่น่ากลัวกว่าการต่อสู้ครับ อาหารที่โจรสลัดกินเป็นประจำก็คือ hardtack มันคือบิสกิตแข็งๆ และก็แห้งครับ ทำจากน้ำและก็เกลือ จุดเด่นของมันคือการเก็บได้นาน ไม่เน่าเสียง่าย ถึงจะอยู่กลางทะเลเป็นเดือนๆ ทำให้มันกลายเป็นอาหารหลักของกะลาสี รวมถึงโจรสลัดด้วยครับ บางคนก็เรียกมันว่า ship biscuit บางครั้งก็ถูกล้อกันว่า Worm Castle เพราะบ่อยครั้งจะพบหนอนและแมลงอยู่ข้างใน แล้วทำไมโจรสลัดถึงต้องกินเจ้าสิ่งนี้ อย่างแรกเลยครับ คือราคามันถูก ผลิตง่าย ไม่เปลืองงบ อย่างที่2คือมันเก็บได้นาน ต่างจากเนื้อสด หรือขนมปังปกติที่อยู่ได้ไม่กี่วัน อีกอย่างคือบนเรือไม่มีเตาอบ และไม่สามารถขนขนมปังสดๆเยอะๆได้ครับ hardtack จึงเป็นคำตอบเดียวที่ใช้ได้จริง ส่วนวิธีกินครับ โจรสลัดบางคนก็จะกินแบบแห้งๆไปเลย แต่ถ้าอยากให้กินง่ายขึ้น ก็มักจะเอาไปแช่น้ำ แช่เหล้า หรือบดใส่อาหารอื่นๆ เพื่อให้นิ่มลง ไม่งั้นฟันอาจจะหักได้ครับ เพราะว่ามันแข็งมากๆ hardtack ไม่ได้มีแค่โจรสลัดที่กิน แต่มันยังเป็นอาหารหลักของทหารและกองทัพเรือตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 จนไปถึงศตวรรษที่ 20 เลยครับ หนึ่งในอาหารหลักที่โจรสลัดหลีกเลี่ยงไม่นั่นก็คือเนื้อเค็มครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อหมู มันคือเสบียงหลักที่ทำให้พวกเขาอยู่รอดกลางทะเลได้ครับ มันเปรียบได้เหมือนกับอาหารกระป๋องของยุคสมัยนี้เลย อย่างที่บอกไปครับ บนเรือไม่มีตู้เย็น การถนอมอาหารให้กินได้นาน ต้องใช้วิธีเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือการหมักเกลือและดองในถังไม้ วิธีการคือนำเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ คลุกด้วยเกลือ แล้วอัดใส่ถังไม้เป็นชั้นๆ ซึ่งบางครั้งก็แช่ในน้ำเกลือครับ จากนั้นก็ปิดฝาและเก็บไว้ใต้ท้องเรือ เนื้อที่ผ่านขั้นตอนนี้สามารถอยู่ได้หลายเดือน บางครั้งก็นานถึงเกือบปีเลยครับ แต่การที่จะกินมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเนื้อเค็มเหล่านี้ครับ แข็งจนแทบเหมือนหิน และเค็มจนกินไม่ได้ทันที ก่อนนำมาปรุงจึงต้องแช่น้ำจืดหลายชั่วโมงครับ เพื่อลดความเค็ม แล้วค่อยเอาไปต้มให้นุ่มขึ้น พ่อครัวบนเรือมักจะเอามาทำเป็นสตูเนื้อเค็มที่ผสมกับ hardtack และก็ผักแห้ง หรือถั่วที่พอหาได้ ทำให้กลายเป็นเมนูหลักที่กะลาสีและโจรสลัดต้องเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ แล้วทำไมเนื้อเค็มถึงสำคัญ อย่างแรกครับ คือมันเก็บได้นาน ไม่ว่าอากาศจะร้อนหรือชื้นก็ยังอยู่รอดครับ ให้พลังงานสูง โดยเฉพาะหมูเค็มที่มีไขมันเยอะ แล้วก็สะดวกในการขนส่งครับ บรรจุในถังไม้ วางเรียงกันใต้ท้องเรือได้เป็นระเบียบครับ โดยโจรสลัดจะหามาได้จาก 3 ทางหลักๆครับ อย่างแรกคือการซื้อเทียบท่าเรือที่เป็นมิตร แล้วใช้เงินจากการปล้นมาซื้อเสบียงเพิ่ม อย่างที่ 2 คือการล่า ถ้าต้องแวะเกาะหรือชายฝั่งก็ต้องล่าสัตว์อย่างหมูป่าหรือไม่ก็แพะ และอย่างสุดท้ายครับ คือการปล้น ยึดเรือพาณิชย์หรือเรือขนส่ง แม้รสชาติของเนื้อเค็มจะไม่น่ากิน ทั้งเค็มจัด เหนียว และบางครั้งก็มีกลิ่นหืนครับ แต่สำหรับคนที่ต้องล่องทะเลนานนับเดือน ก็ถือว่าดีมากแล้วครับ และอีกอย่างครับ ก็คือถั่วแห้ง หนึ่งในอาหารหลักของทหารเรือและโจรสลัด เหตุผลก็เพราะว่าถั่วแห้งเก็บได้นาน ไม่เสียง่ายเหมือนผักสด และยังให้สารอาหารอย่างโปรตีน และไฟเบอร์ ที่ช่วยให้ลูกเรือไม่ขาดสารอาหารระหว่างการเดินทางครับ ปกติแล้วถั่วแห้งจะถูกแช่ไว้ในน้ำก่อนครับ แล้วนำไปต้มรวมกับอาหารอื่นๆ เช่นเนื้อเค็ม หรือไม่ก็ hardtack ครับ บางครั้งก็ทำเป็นสตูหรือซุป มันเป็นอาหารที่ไม่ได้หรูหรา แต่มันให้พลังงานและอยู่ท้องครับ และนอกจากอาหารก็ยังมีเครื่องดื่มที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ บนเรือโจรสลัด น้ำจืดถือว่าเป็นของหายากครับ เพราะน้ำจืดที่เก็บไว้ในถังมักจะบูดภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ มีเมือก มีกลิ่นเหม็น ทางออกจึงเป็นการหันไปใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แทน นั่นก็คือเบียร์และก็ไวน์ครับ โดยที่ทั้งคู่เก็บได้นานกว่าน้ำ แต่พอเรือแล่นเข้าสู่เขตร้อน เบียร์และไวน์ก็มักจะเสียเร็วเช่นกันครับ ตรงนี้เองที่ทำให้พวกเขาหันไปหาเครื่องดื่มใหม่ที่ทนต่อความร้อนและเก็บไว้ได้นานกว่า นั่นก็คือเหล้ารัมครับ โดยที่รัมเป็นเหล้ากลั่นที่ทำจากอ้อยหรือกากน้ำตาลครับ เกิดขึ้นในแถบคาริบเบียนช่วงศตวรรษที่ 17 และแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว รวมถึงกองเรืออังกฤษและพวกโจรสลัด รัมมีความเข้มข้นสูง เก็บได้นาน และก็หาง่าย ทำให้มันกลายเป็นเครื่องดื่มคู่ใจของกะลาสี และโจรสลัดไปโดยปริยาย โดยที่รัมยังถูกใช้เป็นเสบียงหลักของกองทัพเรือ แต่มันก็สร้างปัญหาคือ ลูกเรือมักดื่มจนเมาหนักเกินไป และเพื่อแก้ปัญหานี้ครับ พวกเขาจึงผสมรัมกับน้ำให้กลายเป็นเครื่องดื่มใหม่ที่เรียกว่ากล็อก แล้วบางครั้งก็เติมน้ำมะนาวหรือน้ำส้มเข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติอีกด้วยครับ และเหตุผลหลักที่พวกเขาต้องผสมน้ำเข้าไป ก็เพื่อควบคุมปริมาณการดื่มของลูกเรือครับ แล้วสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมโจรสลัดถึงไม่ตกปลาเอา ทั้งๆที่อยู่กลางทะเล จริงๆแล้วพวกเขาก็อาจตกอยู่บ้างครับ แต่ไม่ใช่วิธีหลักในการหากิน ซึ่งมันก็มีเหตุผลอยู่หลายข้อเลยครับ อย่างแรกคือ การตกปลาใช้เวลานานและไม่แน่นอนครับ โจรสลัดออกทะเลเพื่อปล้น ไม่ใช่เพื่อทำประมง การหยุดเรือตกปลาหรือทอดแหมันใช้เวลานานมากครับ แถมยังไม่แน่ว่าจะได้ปลาพอมาเลี้ยงลูกเรือหลายสิบหรือหลายร้อยคนไหม อย่างที่2ครับ คืออุปกรณ์ไม่เหมาะสม พวกเขาไม่ได้เตรียมเบ็ด แห หรือเครื่องมือตกปลาไว้จริงจัง เรือโจรสลัดเน้นอาวุธ ปืน แล้วก็เสบียงที่เก็บได้นานกว่าครับ อย่างที่3 คือปลาสดเก็บไม่ได้นาน ถึงจะจับได้ แต่ปลาก็เสียไวมากครับ โดยเฉพาะในอากาศร้อนๆของทะเลคาริบเบียน และถ้าไม่รีบเอาไปทำให้แห้ง หรือหมักเกลือทันที ก็จะเน่าเสียและใช้ไม่ได้ครับ อย่างที่ 4 เรื่องความปลอดภัย เรือโจรสลัดต้องพร้อมเคลื่อนที่ตลอดเวลา จะให้ไปหยุดกลางทะเลนานๆ มันก็เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้เรือรบหรือเรือศัตรูตามมาได้ง่ายๆครับ อย่างสุดท้ายคือ พวกเขามีอาหารที่มั่นใจกว่า อย่างที่เล่าไปครับ คือพวกเขาจะพก hardtack เนื้อเค็ม หรือไม่ก็ถั่วแห้ง ถึงจะไม่น่ากิน แต่ก็เก็บได้นานและกินได้แน่นอน ดังนั้นถึงจะมีทะเลที่เต็มไปด้วยปลาอยู่รอบตัว แต่สำหรับโจรสลัดแล้ว การพึ่งพาปลาไม่ใช่คำตอบหลักครับ พวกเขาเลือกที่จะทนกินอาหารแห้งๆ แข็งๆมากกว่า เพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยนั่นเอง และทั้งหมดที่เล่ามา สาเหตุง่ายๆครับ คือของสดเก็บไม่ได้นาน ขนมปังสด เนื้อสดจะเน่าภายในไม่กี่วัน ผักและผลไม้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ดังนั้นอาหารและเครื่องดื่มบนเรือโจรสลัด จึงเป็นการเลือกสิ่งที่ทนที่สุดมากกว่าสิ่งที่อร่อยที่สุดครับ แล้วถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ